หลายอำเภอของจังหวัดลพบุรียังคงถูกน้ำท่วม ทางเจ้าหน้าที่ทหารได้ช่วยกันตั้งเต็นท์สำหรับรองรับผู้พักพิง
ตอนนี้ก็วิ่งวนดูน้ำอยู่เนี่ย
พร้อมตั้งโรงทานประกอบอาหารช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
เดี๋ยวถ้ามีแล้วจะแจ้งเข้าในกลุ่ม
สำหรับพื้นที่จังหวัดลพบุรีมีหลายพื้นที่ครับที่ยังได้รับผลกระทบจากพายุโนรู โดยพบว่ายังมีน้ำจำนวนมากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน และพื้นที่ทางการเกษตร ซึ่งในพื้นที่บ้านไผ่ขวางตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีก็มีพื้นที่ทางการเกษตร วัด บ้านเรือนประชาชนจำนวนมากถูกน้ำท่วม ทางศูนย์การทหารปืนใหญ่กองพันทหารปืนใหญ่ก็ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ทหารมาช่วยกันกางเต็นท์เพื่อจัดเป็นที่พักพิงให้กับประชาชนเพื่อจัดเป็นที่พักพิงให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมได้มาพักอย่างที่ปลอดภัย
เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้
เนื่องจากในหมู่บ้านดังกล่าวมีประชาชนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นเพราะเป็นชุมชนใหญ่ นอกจากนี้นะครับทางเทศบาลตำบลเขาพระงามก็ได้จัดเจ้าหน้าที่และเรือให้กับประชาชนในการใช้สัญจรเข้าออกไปดูบ้านของตนเอง โดยในแต่ละวันพบว่าระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้นจากวันที่ผ่านมาสูงประมาณ หนึ่งเมตรครึ่ง และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นอีก ขณะเดียวกันก็ได้จัดตั้งโรงทานที่จะได้ประกอบอาหารปรุงสุกมอบให้กับประชาชน ซึ่งยังไม่มีพื้นที่ในการประกอบอาหารได้ที่บ้านของตนเอง เป็นการช่วยบรรเทาความทุกข์ให้กับประชาชนในอีกทางหนึ่ง ทั้งนี้คาดการณ์ว่าน้ำดังกล่าวจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณต้นเดือนหน้าถึงจะมีระดับลดลงและเข้าสู่ภาวะปกติครับ
เอาเลยครับผ่านไปเลยครับผ่านเลยครับ